ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ใจของอ้าย หัวใจขอสาร
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเท
โอ้โห ลูกคอหรือลูกหลังวะเนี่ย
ถ้ามีเซิร์ฟบอร์ดโตเป็นลูกคืนได้เลย
ผมลูกเลี้ยงครับ
มาเจ็บเลยนะ
เอ้แต่เพื่อนพี่เลี้ยงลูกอะ เอ้แต่เพื่อนพี่ลูกเป็น10เลย
ใครเพื่อนมึงวะ
ใครครับลูก
ห้องน้ำบ้านพี่มืดอ่ะ
เอ๊
ป้าป้า
As long as I live, so does every Stormjäger before me.
มา โฟกัสเกมทุกคน
Too bad
มา
sister.
ด่านนี้ไวเปอร์ได้ทั้งรับทั้งลุกอ่ะ
สบายสบาย
เกมมันเหรอ
Sound sensor out.
จริงจังแกจริงจัง เฮ้ยแกจริงจังจริงแกมีแบบ line up นะ
เฮ้ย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 
ไปดูน้องผมอาการหนักจัด
อยู่ห้อง
เฮ้ยอยู่ห้องน้ำห้องน้
เข้ามาเจออะไรงงเลย เขาเข้ามาจังหวะเองฮูฮูอ่ะ
ำหวนคืนสุวานอน โอ้ยเคเจ72
สวยครับคุณดี้
โอเค เลน่ามันดูดเลือดนะ
โอ้ยคุณดี้มา
โอเค
ตึง
อันนี้ KFC พี่
เฮ้ย
หิวเลย หิวหิว KFC
คุณดี้โชว์ก้นให้เขาดู
เนี่ยก้มตูดหน่อยอาเจอปึ๊บ
ก้ม ก้มอีกนิดนึง
อาเจอปึ๊บอาเจอปึ๊บ เฮ้ยเคโอตั้งการจะต่อยใครอ่ะเฮ้ยเคโอจะต่อยใครอ่ะ
เอาแน่เอ้ย
เออ
เราไปหาวิเสือเนี่ยที่มืดแน่เลย
มาครับมา
จริงจังปะจริงจังปะมันเข้าจริงจังเลยปะ
เข้าจริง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 จริงโจ้ครับ
อุ้ย
One enemy remaining.
สวยจ้าโอเมนอยู่ข้างบนอ่ะตอนแรกเดี๋ยวไหมครับสวยเย้
อ้าวหายไปไหนกัน
นี่อ่ะ ก็บอกเลยอยากให้พี่เอาจริง แม่งนี้สมองปิดว่ะ
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
แพนแอร์
เฮ้ย
ตัวเดียวอ่ะถ้าได้ไอ้นี่ได้ป่ะเสือ
พันเจียพันเจีย
กู้เลยก็ได้นะพี่เดน่าน่าจะมา
พี่ไล่ให้เสือ
อยู่ไหนวะเนี่ย
ระวังระวังประตูวาร์ป
มันวางอยู่ไหนวะ
พูดอะไรก็ได้พี่
One enemy remaining.
สวย
โอ้ว้าว
นี่เขากลับมาแล้วเคโอ
มันถึงฝั่งนู้นปะม่านอะ
ถึงแล้วพี่
โอเค
อ๋อถึงแค่ตรงเนี้ยประตูอ่ะ
อ๋อแสดงว่าต้องต่ำลงอีกหน่อย
เออ line up รอบแรกนี่ดูดีแล้วยิ่งผ่านไปมันยิ่งเพี้ยนขึ้นเรื่อยๆเสือ
มันลืมมาดิ เฮ้ยเข้านี่เข้านี่
เดี๋ยวผมสแกนให้
ไป
Spike planted.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแฟด
Target down. One enemy remaining.
เออ
Enemy spotted A.
สวยพี่เก็บออฟให้หน่อย
ออฟอยู่ใส
เช็คเช็คเช็ค
โอ้โหเออหันไม่ทัน
โอ้ยวอดาว
อุ้ยสวย
สวยพี่
Spike down B.
ตัวไป
ไปครับ
Spike planted.
เดี๋ยวทำไงไอเสือทำไง
โดนจริงโดนจริง
โอ้
ขวาขวาขวา
ไม่ได้ตาย
One enemy remaining.
เอ๊ะกลับมาเล่นเมาส์ไวเหรอเสือหรือว่าอะไรวะ
เมาส์เดิม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอาเรียบร้อย
ครับ เมาส์เดิมแต่ว่า reflex ดี
ดูยูนิคอร์นนะครับ
เรา13-0เลยปะล่ะ
เอาเดี๋ยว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 
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ว่าตอนนี้เองมาจังวะ
บายมันบ้านเสือพี่
เดือดอ่ะ
เออ
โอ้โหพะวงหน้าพะวงหลัง
เฮ้ยแปลก
KJ 98
ตรง
Spike planted.
KJ แบบว่า very low อะ
One enemy remaining.
โอเค
ๆไปหมดแล้วครับ
เขาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
นี่ไง
เขาจะกู้เอง อยากกู้ก็ขอดีๆก็ได้
อย่าเล่น
พวกกันทั้งนั้น เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
มาดีมาดี
เฮ้ยเงินเสือดีกว่าพี่ของเสือมันเยอะแล้ว มันจะเฟ้อ
มา
ใช่
ผมแฟดเล่นให้นะ
แผ่นแล้วแผ่นแล้ว
เดี๋ยวเรา replay พร้อมกันนะ
Spike planted.
เออมันโดนตัวเองหมดเลย
โอ้โหไม่โดนเลย
โอ้โห
บาร์อีกตัวหนึง
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
ซ้าย
One enemy remaining.
สวย ตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ดีไปสวย
ว้าวจากวันนั้น
เอาครับเอาครับ
จากวันโน้น
จากวัน
ติดใจจัด
เธออมของผู้ชายหลาย
กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
รวมกันมันกว่า
รู้จักหมดด้วยดิ
Sensor tripped.
เอ้าเฉย
Kill confirmed. Ultimate ready.
ไปนู่นหมดแล้วมั้ง
อ๋อไม่ใช่แฟตนี่หว่าหลบ
<laughs> คุณระแวงเหรอ
หลอนวะ
One enemy remaining.
โอ้โหทะลุสอง
ยิงปืนนัดเดียวได้เป็ดสองตัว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 
ตัวคุณน่ะ
พีคมาพร้อมกันนี้ก็นิ่มมาดิหนู
Spike planted.
พี่สิงห์ปืนเทพอยู่ข้างหน้าพี่
โอ้โห
Last player standing.
พี่มืดเจ็ตอยู่ข้างบนเนี่ย
พี่มืดเอาให้พี่มืดเอาให้รอก่อน
โอ้โห ที่ยังไม่โดนเลย
กว่าจะรัก จนวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ไวเปอร์อัจฉริยะไวเปอร์ scary
ไอ้เกมบุกเกมบุกโชว์เกมบุกไงไปเกม
บุกนะยังบุกนะ
ขวาสุดเลย
โอ้โหเสือโดนโอเมนซัดว่ะ โอเมน-52
เยอะมันเยอะมันเยอะ
โอ้โห เกือบตายมันดูดเลือดแน่เลย
พี่สิงห์เอาให้
Last player standing.
ปุ้ง
อุ้ยโดนไป46เข้าไปตรงต้นขามันอ่ะ
คมครับ
โอเมน low น่าจะเหลือหนึ่งอะโอเมนอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวพี่เอาให้
รอเอก็ได้พี่
ปืนคุณว่ะ
เอาไปเก็บมาเลย
ใช่เหรอ
เออ
ขี้ขโมยวะวิขี้ขโมยวิ
มึงจะเอา
<laughs>
พี่มืดเขารอพี่สิงห์ตาย
แผ่นเอก็ได้นะพี่20วิแล้วค่อยวิ่งเข้าไปแผ่น
ได้เลยครับ Nice idea
30 seconds left.
เรา
มันเองก็หาพี่อยู่
เราก็ไปนี่ไป
ถือว่าเรา rotate พี่
โอ้โหละเอียดมันละเอียด
คือจอยอยู่นี่ตัวเดียว
แย่แล้ว
มีฮิวปะไม่มีนะไม่ขายไปนะ
ถ้าจะเข้าแล้ว1 2 3เดี๋ยวผมจะแฟดลงไปก่อนนะ
ได้เพื่อน
1 2 3
อ่ะ
ไม่มีใครอยู่
Barrier
ในกล่อง
อุ้ยโดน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  smoke
Spike planted.
ทีกัน
วอดาววอดาววอดาว
รับทราบเสือ
จะรอเล่นไลน์อัพเลย
ได้เลยได้เลย
มือระวังเลยนะ
โอเคโอเค โอ้โหไอ้เชื่อมันได้ไปสองเลยวะ
Last player standing.
อุ้ยเลน่า110
ใครจะสู้ โอ้ย
มันเอาสุดเหรอ
ไม่ทัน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 
ทันทันทันนะ
ไม่ทัน
One enemy remaining.
เอาอะไรไปทัน
สวย
ก็ไวเปอร์มันยิงอะไรไว้
เออ
อาโถ
genius ว่ะ genius ว่ะ
สองเม็ดนะ
Match point.
แล้วคิดไว้แล้วคือแบบแต่ละลูกต้องยิงห่างกัน5 วิไง
เย้
เฮีย
โคตร main อ่ะโคตร นอะ
เขา
ดูสแกรี่เยอะ
ดีกว่า
ผมก็ดู OnlyFans เยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ขอยืม ID เลยดิ
มันมาตรงนี้ได้ไง
ขอยืม user หน่อย
ยูเอลิยูอ่ะ
อยากได้ user อยากได้ user
ไอ้นี่ปะล่ะ
Okay.
ตำนานช่องแอร์
ไม่เอาครับ
ไม่ชอบหรอแต่ไม่ชอบแบบไทยเดิมหรอ
แต่ดูบ่อยแล้ว มันมีไอ้ไก่โอ๊กอยู่
เอ้าติด
โอ้
So long.
คุณพี่มืดระวัง
ไอ้ติ๊ก ได้เสียวได้เสียวเพื่อนเราเน้นเสียว
Spike down A.
โอ้ย สวย
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบน
โอ้ยจบปะ
Attackers win.
เย่
โดน
No charges left.
GG ไป GG ไป
main Viper เฉย ตัวไหนเขียวๆเสือเล่นดีหมดอะ
เฮ้ย
อ้าวจริง
โอเมนปะโอเมนปะ
ก็ดู Omen เขียวที่ไหนนะม่วงทั้งตัวเลย
ไม่เสือลองดูตรงสูตรมันดิพี่ว่าเมื่อคืนมันเขียวอยู่นะ
ไปทำอะไรมาวะเนี่ย
คือ
เอาเขียว
เลย